เจ้านี่จะตำน้ำพริกกับหนอเจ้า หนอคุณ เพิ่นเอามาขายแต่ว่า ปีสาวว่ามึงยำซื้ออันหางใหญ่ๆสมศรีมันชอบหางใหญ่เนาะสมศรีชอบหางน้อยก็เลยเอาหางน้อยเจ้า โลละห้าสิบบาทก่อนนะบ้านเฮาบ้านนี่นะ ว่าจะไปหาหนอ <laughs> แต่ว่าเพิ่นจะไปเก็บเห็ด ได้ไปไม่ได้อยู่เนาะมีการนักสมศรีอะ ให้ไปแต่ การมันนัก ตำน้ำพริกกะปินะคะ เจ้าอยู่เนาะคุณสามีมันตื่นแต่ ฮ้อน จะจะไปฟอนแปลงหลังคาเออแปลงหลังคาลุงเดชแล้วแล้ว มันแล้วนะวันเนี้ย สามวันแล้วกัน มันแล้วเดี๋ยวกูถามเอากันแล้วอ่ะวันนี้อีน้องมึงทั้งว่าไปเลยมันว่า มันจะไปแล้วอย่างกำลัง ตั้งเสาแล้วมันมาเอาเสาลงแล้วพอตะวันมันรอปูนอยู่บ่ รอปูนแห้ง มึงอย่างน่ะ
ข้าวอะจะโคตรออกเออจะโคตรใส่เออจะโคตรอุ่นเนี่ย
มีกับมาม่ากูหรอ น้ำพริกกะปิ ในสัตว์ในสตอกู
อ๋อกูว่าไม่เหนือกิน
อืม
นี่เลย ไอ้นี่นะ
แต่อ่านะ
นี่ในตู้เย็นกับหมูก็มีให้กิน ป๊อกอยู่ดียองฮะ พอ มีเห็ดถอบอยู่นี่
ไม่พอไปไหนเนี่ยมันเย็นมันเหม็นกันละ
ถ้าชอบแบบนั้น ยำเอออะไรเหมือนยำ
เอาน้ำพริกกะปิ จริงๆข้าวนึ่งปีสาวไปกินข้าวเจ้า
ข้าวหลุง
คุณสามียังไม่ตื่น สตอ
ของกินมันประโยชน์เตอที่อันตักที่เอาไปว่านั่นป๋ามันหมดด้วยคำเลย
ค่ะ กำขว้างหมดละ
อืมอืม
เน่า
มันกู
แกง งุ่นกับแกงอะไรเนี่ย ไปแห้งฝ่อมปล่อยซบปะกากว่าบ่ เอาให้มันไป
แต่งั้นเอาเปล่าอะ
อืมแกงออดเปล่า
อืม
เพื่อนไปปล่อยศพปะกับบ่
อืมอืม
ปล่อยศพ ลุงเผาไปเป็นอาทิตย์ดำเด็ดนึง
ไม่กินอ๋อเขากินเนี่ย มีจังซื้อเยอะมันไม่กินของเก่า ทางลูกกลางมันจะอะไรมันเอามากิน กูตักมันมันก่อน
ฮะ
มันกิน ช่วงก่อนอ่ะก่อนน้องมันมาเอามัน มันก็เลยมันกินห้องกินเขา
พักหลายอย่างคือกินอย่าง
อืม เอาขึ้นหันกะ จะขึ้นหันกะ
โจ๊กข้างแข่งฮักกันวะ จ้างมันมาเอาอยากอ่ะ
เอาอย่างพอเรียนน่ะ
หืม
เอาอย่างพอเรียนแต่เรียนไปเลยเอามาเรียนไป
ฝนมันตกอู้งอกุล คนเดียวเป็นห้องนอกุลคนไทยเป็นห้องนอนในดินอีกอะ
อืม เอามันดิน
ชอบกินหางน้อยๆมันลำดิ หางใหญ่มันลำ
มาเอาไปใบเกษตร
กินข้าวสองพี่น้อง
ไป
หลานก็อยู่มันอยู่หลานไปทำงานเนาะ
หวาน อืม
ฝรั่งอ่านสามีก็ตื่นเตี่ยลุงเดชกลับมา
อุ่น แล้วที่นี่อัน หรือเป็นกำได้ทำแล้วแต่เอาตังค์ให้แล้ว
ก็เลยกินสองคนพี่น้องเจ้า
ไอ้เว้นเลยหอเป็นสักตัวกี่เดีย วันนั้น
คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม
วันโซ่มันตีบอก แต่ห้ามทำได้
กรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมศรีจิมเนอร์
กูก็เอามันไปเอาตังค์ไปสาบาท
ขอบคุณเจ้า